สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนาวแน่ ก้าวไกลฟ้องกลับเรืองไกร หลังยื่นกกต.ยุบพรรค ปมอภิปรายงบสถาบันพระมหากษัตริย์ ก้าวไกลฟ้องกลับเรืองไกร ฐานหมิ่นประมาท หลังยื่นกกต.ยุบพรรค ปมอภิปรายงบสถาบัน วิโรจน์ ยัน ถกแค่ส่วนหน่วยงานจัดสรรงบสำนักพระราชวัง สุรเชษฐ์ ซัดประยุทธ์ ลงพื้นที่วัดบารมีกับประวิตร แทนที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมให้เป็นระบบ แนะประสานเครือข่ายโทรศัพท์ ส่ง SMS แจ้งประชาชน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อ ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ขอให้ดำเนินการวินิจฉัย ยุบพรรคก้าวไกล โดยกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลกระทำการอันเป็นการล้มล้าง หรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ว่าการตรวจสอบและการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ พรบ.งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ของพรรคก้าวไกล ในมาตรา 36 งบประมาณในส่วนราชการในพระองค์นั้น เป็นการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ตามรัฐธรรมนูญ และเป็นหน้าที่อันพึงกระทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด-19 ที่ประชาชนได้ประสบกับความทุกข์ยากแสนสาหัส ยิ่งเป็นหน้าที่ที่ต้องพึงกระทำและต้องทำความเข้าใจแก่สาธารณชนว่าการตรวจสอบและอภิปรายร่างงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการในพระองค์นั้น เป็นการอภิปรายถึงหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการจัดสรรงบประมาณไม่ได้อภิปรายถึงองค์พระมหากษัตริย์แต่อย่างใดนายวิโรจน์กล่าวต่อว่าการตรวจสอบและอภิปรายก็มีเจตนารมณ์ที่สุจริตเพื่อมุ่งหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดสรรงบประมาณเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มีความเหมาะสมต่อสถานการณ์เป็นการทำให้ประชาชนเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์มีความโปร่งใสอันเป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มีความสถาพรยั่งยืนในภายภาคหน้า พรรคก้าวไกลมั่นใจว่านายเรืองไกรมีประสบการณ์ทางการเมืองมาอย่างยาวนานย่อมรู้ข้อเท็จจริงและเจตนารมณ์ในการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบนี้ของพรรคก้าวไกลอยู่แก่ใจขอให้ประชาชนมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลจะยังคงยืนหยัดทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นหยาดเหงื่อของประชาชนทุกคนและจะพยายามทำให้การใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลนำมาซึ่งเศรษฐกิจปากท้องที่ดีและสวัสดิการสังคมบนความเสมอภาคของประชาชนให้ได้มากที่สุด นายวิโรจน์กล่าวอีกว่าพรรคก้าวไกลได้ยื่นฟ้องนายเรืองไกรในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและการกล่าวหาพรรคก้าวไกลโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นเท็จตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 101 ต่อศาลอาญาโดยเป็นคดีหมายเลขดำที่อ 2307/2564 โดยศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา ด้านนายสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิ สส.บัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ควรแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบกว่านี้แต่สิ่งที่ประชาชนเห็นคือภาพของพลเอกประยุทธ์ตระเวนลงพื้นที่เพื่อวัดบารมีกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยจำนวนสสที่มาเข้าแถวต้อนรับปัญหาน้ำท่วมอยู่คู่กับสังคมไทยมานานเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวท่วมเป็นหลักฐานชัดเจนว่าการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลล้มเหลวพลเอกประยุทธ์อยู่มา7 ปีกว่าใช้เงินไปหลายล้านล้านบาทต้องถามว่าได้แก้ปัญหาอย่างคุ้มค่ากับเวลาและภาษีที่ผลาญไปหรือไม่หรือแค่อยู่ไปวันๆพอเกิดปัญหาก็ลงเพื่อไปถ่ายรูปแล้วบอกให้ประชาชนสวดมนต์ไล่พายุนายสุรเชษฐ์กล่าวต่อว่านายกควรมีวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาอย่างจริงจังบางพื้นที่อาจแก้ไม่ได้หรือจำเป็นต้องใช้งบประมาณมากหรือระยะเวลานานก็ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจไม่ใช่ไล่ไปสวดมนต์ส่วนระยะสั้นหรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าควรมีการแจ้งเตือนประชาชนให้ได้ยกของหรือกรณีเขื่อนแตกก็ต้องแจ้งเตือนให้เร็วเพื่อจัดการอพยพโดยด่วนนายสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่าทุกวันนี้มีแอปหลายแอปพลิเคชันแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์รัฐบาลทำได้แค่ส่งข้อความครอบจักรวาลเช่นระวัง 24-26 กันยายน 64 พายุเข้าอีสานเหนือกลางมีฝนตกหนักเสี่ยงน้ำท่วมหลายคนที่ได้รับข้อความจึงไม่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์เพราะพื้นที่ที่แจ้งเตือนกว้างมากไม่ตอบโจทย์ขณะเดียวกันยังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รับข้อความเตือนภัยเลยนายกควรทราบว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ไปไกลมากอยากให้ไปดูตัวอย่างที่ดีจากต่างประเทศแล้วสั่งการให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมส่ง SMS แจ้งเตือนเฉพาะเบอร์ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง นายสุรชัยกล่าวต่อว่าหากนายกยังไม่ทราบก็จงทราบเสียว่ากรมอุตุนิยมวิทยากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกสทช.และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่เคยลงนามในข้อตกลงร่วมกันว่าจะต้องมีการแจ้งเตือนภัยธรรมชาติผ่าน SMS ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2563 หน้าที่ของนายกคือทำอย่างไรให้ข้อมูลไปถึงประชาชนมีประโยชน์จากความร่วมมือนี้ ข้อความเตือนภัยควรมีลิงก์นำไปสู่แผนที่ที่มีโพลีกอนแสดงขอบเขตระดับความเสี่ยงที่ชัดเจนไม่ใช่ประกาศเป็นรายภาครายจังหวัดรายอำเภอแบบเป็นรายชื่อแบบหยาบๆอย่างที่ทำงานอยู่เทคโนโลยีจึงไม่ใช่ปัญหาแต่ผู้นำต้องมีปัญญาขับเคลื่อนอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ใช้ไสยศาสตร์ไล่ประชาชนให้ไปสวดมนต์ นายสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่าสถานการณ์ภาคกลางตอนล่างที่เขื่อนตอนบนเริ่มมีการระบายปริมาณน้ำเพิ่มลงสู่ท้ายเขื่อนทำให้ปริมาณน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและเริ่มท่วมบางพื้นที่แล้วเช่นอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคาดว่าน่าจะขยายเป็นวงกว้างไปอีกหลายจุด จึงอยากให้รัฐบาลเร่งจัดการระบบแจ้งเตือนภัยดังที่ได้แนะนำไปเพื่อให้อย่างน้อยที่สุดประชาชนได้รับทราบสถานการณ์และมีเวลาเตรียมตัวไม่น้อยกว่า 4-5 ชั่วโมงหรือหากเป็นกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนก็ออกมาได้ทันท่วงทีไม่อยากให้มีภาพที่น้ำมาถึงแล้วยังมีประชาชนติดอยู่บนหลังคาเพื่อรอกู้ภัยมาช่วยเหลือเกิดขึ้นอีกผู้ป่วยติดเตียงคนชราหรือกลุ่มเปราะบางควรมีระบบช่วยเหลือเพื่อโยกย้ายเข้าไปดูแลให้ความปลอดภัยทั้งนี้หากไม่มีระบบเตือนภัยที่ดีและไม่มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบประชาชนพื้นที่เหล่านี้จะกลายเป็นผู้ที่มารับกรรมที่เขาไม่ได้ก่ออยู่ร่ำไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ